พี่น้องครับ มากินข้าวแลงนำกันครับ มื้อนี้ผมอาจารย์คมนะครับ ป่นกะปูพี่น้อง โอ้ย มันคักมันแน่ครับพี่น้อง กะปูครับ ซื้อมาตั้งแต่ตลาดมื้อเช้านี้ครับ 50 บาท ได้ประมาณ 20 กว่าตัวนี่ล่ะ 20 กว่าตัวนี่ล่ะ ลองมาป่นเบิ่ง กะปูนานี่มันมันครับพี่น้องครับ กะปูเขาเจ้าก่นล่ะ เพราะว่าล้างขี้ตม ล้างขี้ดินออกหลายเติบ โดนเติบอยู่ อันนี้เป็นป่นสูตรของผมเองครับพี่น้อง ต้มกะปูแล้วก็ต้มกะปูใส่น้ำปลาแดกครับ แล้วก็มาแกะตำโลด ง่ายๆครับ บ่ต้องเฮ็ดให้มันยุ่งยาก แต่ว่ารสชาติบ่ต้องห่วงครับ บอกว่าแซ่บพี่น้องครับ เอา นี่ล่ะอีสานบ้านเฮาครับ อาหารกินง่ายๆแบบนี้ล่ะ แต่ว่าลางเทื่อกะเป็นอาหารที่หายากนะครับ จักหน่อยกะบ่มีให้กินแล้วพี่น้อง กะปูนาครับ ปูนาครับพี่น้อง มา ผู้ใดสิกินข้าวแลงนำอาจารย์คมมาเด้อ บัดทีนี้ สิว่าบ่เอิ้นซั่นดอกหวา <laughs> เอิ้นแล้วเด้อพี่น้องครับ อันนี้คือป่นปูนานะครับ ป่นปูนาพี่น้อง ป่นปูนา ป่นปูนา มันอีหลีครับ มันคักมันแน่นี่ กะปูนานี่มันมันครับพี่น้อง แม่นสิจับได้ในน้ำกะมันคือเก่าครับ ขุดเอาอยู่ในดินกะมันคือเก่าครับ ขุดเอาอยู่ในฮูกะมันคือเก่า อันนี้คือกะปูนามันมันครับ กะปูนา ส่วนผักนี่ก็มีผักกาดหินครับ ผักกาดหิน อยู่สวนหลังบ้านนี่แหละครับ แม่บ้านเพิ่นเก็บมาให้ อันนี้ผักกระเสีย สงสัยเก็บมาตั้งแต่นาครับ อันนี้บักเขือ บ่แม่นบักเขือไอ้คืนนะครับ บักเขือหยังดอก เขาเจ้าเอิ้น เอ้า เขือหยังแล้วแต่ มาพี่น้อง บัดทีนี้ มารับประทานข้าวเย็นด้วยกันครับ กินกับข้าวเหนียวพี่น้องครับ ข้าวเหนียวกะอุ่นแล้วล่ะ ข้าวเหนียวกะอุ่นแล้วครับ ข้าวใหม่ฮ้อนๆครับ หอมห่วยๆ โอ้ย คิดฮอดพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเด้เนาะ อยากกินป่นกะปูนาคือสิบ่ได้กิน <laughs> เอา มายามบ้านก็จั่งมากินพี่น้องครับ มันบ่ยากดอก มันมา แม่นมาหน้ามันบ่มันกะกินแซ่บคือเก่าล่ะกะปูบ้านเฮา เอา มาพี่น้อง บัดทีนี้สิปิดคลิปแล้วเด้ ถ่ายบ่ยาวเด้ บ่ได้ถ่ายแต่ของกินเด้ เพราะว่าบ่ทันได้แต่งตัวครับ เลยถ่ายเฉพาะอาหารซื่อๆ